วันนี้เรามีไกด์สาวนะคะ คือคุณอ้อมนะคะ ได้พาเราไปเที่ยวน้ำตกของประเทศลาว อีกที่หนึ่ง น้ำตกแก่งยุ้ยนะคะ จะเห็นบริเวณที่ทางเดิน อยู่ในตัวภูเขานะคะ ก็จะมีโขดหิน สลับกันเป็นทางเดินให้เรา ชาวบ้านเขาก็มาถางๆอะค่ะ คิดว่าถ้าสมมุติว่าเวลาฝนตกน้ำคงไหลเป็นทาง ตามมาเลย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว หอบ โอ้ โอเคค่ะ น้ำใสมาก นะคะ เจอละเจอละอ่ะเดี๋ยวระวัง ระวังนะ โอเค เฮ้ย นี่ไงน้ำตกมันมีทางขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันนะคะ อันนี้บริเวณน้ำตกตรงนี้
แม่งก่อนหน้าเราไปแต่น้ำตกใหญ่ๆกันนะ
เฮ้ย
มุมนี้ก็สวยนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันน้ำใสมาก อือฮึ เดี๋ยวก้าวจะพาเพื่อนขึ้นไปดูข้างบน ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่า อ๋อมันมีทางเดินไปเรื่อยๆได้หน่อย แต่คิดว่าน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยมันมีน้ำตกหลายที่มันต้องเดินเข้าไปอีกมีอีก นู่น อีกที่หนึ่ง นะคะ ถ้าลองเดิน ดูปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ บันได โอ้โห หินทั้งนั้นเลย คือเป็นน้ำตกธรรมชาติ โอ้มีข้างบนอีก ข้างบนก็มีอีก โอเค สะพานที่เขาทำยังเป็นสะพาน เขาเรียกว่าอะไรนะ สะพานธรรมชาติอยู่เลยนะคะ นี่น้ำที่ไหลมา เราจะไปตรงนั้นได้ยังไง หาทางคิดก่อน ไปหาเพื่อนๆก่อน ถ้าเดินไปตรงนี้ได้ เพื่อนๆเขาอยู่กันข้างล่าง ฮัลโหลน้องแตมมาแล้ว มาเลยมาเลย อ๋อนี่ไงขึ้นตรงนี้ได้ไปขึ้นไป ข้างบน ข้างบนมีอีก พอสท่ากันนิดนึงนะคะ
โอ้
นี่ก็คือบันได อ่ะน้องแตมขึ้นไป ฮึบฮึบฮึบบันไดยังเป็นบันไดชาวบ้านอยู่เลยนะคะยังไม่มี มันแล้วก็เป็นบันไดดินที่ลาวเนี่ยส่วนมากบันไดเขาจะยังไม่เป็นแบบว่าพวกคอนกรีตหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นส่วนมากจะเป็นขั้นบันไดดินที่ทำขึ้นมา เรามาเจอละสะพานทางขึ้นเมื่อกี้หามา โอเค ป่าไผ่ค่ะข้างๆ ว้าว สะพานยังเป็นสะพานไม้น้องแตมเราระวังนะคะ ให้น้องแตมเดินไปก่อน สะพานเป็นสะพานไม้ ที่ชาวบ้านเขามาทำไว้นะคะ ธรรมชาติมากๆ
ระวังมีมดดำนะคะ
โอเค เอ๊ะสายอะไรไม่รู้นะ มันสายไฟ เราเจออีกแล้ว เจอน้ำตก โอเค แต้ม กำลังเดินเข้ามาอีกแล้ว โอเคเข้ามาเลย <laughs> พอท่ากันใหญ่ เราต้องมีรูปกับน้ำตกบ้าง เข้าไปเลยเข้าไปเลย น้ำตกน้ำตกข้างหลังเห็นไหม มีน้ำตกหลายชั้นเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูน้ำตกอีกที่ตรงอื่นกันก่อน ไปโกโก้ นี่เป็นดอกไม้ของที่นี่ก็คือต้นหญ้า ต้นหญ้าต้นหญ้า เขาคือเขาน้ำตกเขายังธรรมชาติอยู่เลยเขามีป้ายบอกว่าอะไรว่าอ่านไม่ออก
ทางไป
ทางไปน้ำตก
น้ำ
แก้วยุ้ย
100 เมตร
แก้ว ที่มา แก้วค่ะแก้วยุ้ยใช่ปะ
แกล้ง แกล้งยุย
แก้ งยุย way to ยุย water ป่ะเขาลืมเขียน waterfall ป่ะ
Waterfall
เป็นน้ำยุ้ย โอเคนะ ไปเดินไปเรื่อยๆลงเขา
ระวังอย่า
ดูสะพานอีกแล้วอีกรอบ
เฮ้ยสะพานมันไม่ดี
เดินไปทีละคนดีกว่า รองเท้าต้องดูรองเท้าเราด้วยนะว่าแบบ safe ขนาดไหน จะไปเจอน้ำตกอีกอันหนึ่งแล้ว
สังเกตจากสะพานนะครับ
มันตื่นเต้นตรงสะพานนี่แหละนะคะ
ตรง
ดูค่อนข้างที่จะแบบไม่ปลอดภัย โอ้โหน่ารักจังอันนี้สะพานอันนี้คือน้ำตกจิ๋ว อีกหนึ่งที่นะคะเจอแล้ว อึ๊บอึ๊บ เดินลงครับลงครับขอบคุณครับโอเคเดินลงไปเลย เดินลงมาเดินลงมา
นี่มันน้ำตกจิ๋ว
นี่ วิดีโอ
โอ้โหลงน้ำกันแล้วเพื่อนเลย
อย่าเพิ่งลงขอถ่ายก่อน <laughs>
น้ำเย็นมาก
ใจเย็นเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนกัน
ลงไปแช่แค่นี้
พี่ออยลงไหม
ไม่ลงเพราะว่าเดี๋ยวลื่นพอเวลาเดินอ่ะ
น่าจะมีอีกเนาะน่าจะมีอีก
น่าจะมีอีกอันนี้มันข้างล่างอ่ะ โอ้ยเสียกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย็นอ่ะเย็นเท้ามากอ่ะชอบ
อาบน้ำเลยไม่ได้อาบไม่ใช่ของเรา
ไปดูข้างบนอีกปะ
ใครบอกจะมาอาบน้ำตก พี่เอาสบู่มาให้ด้วยนะ
เอามาเหรอ งงเดียวออกมาของมาก
ไปอีกขั้นหนึ่ง เดิน บันไดไม้ โอ้โหบันไดชันมาก ลองขึ้นไปดู ว่ามีอะไรอีกเผื่อมีอีกข้างบนมันคงจะมีหลายชั้นอะนะ อึ๊บอึ๊บ ยังมีทางขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยโอ้ย อึ๊บ โอ้ยล่วง โอ้ยเจอถนนคอนกรีตด้วย แต่ไม่รู้เขาไปไหนอะดิ ไม่ใช่คอนกรีตสิเป็นเหมือนอิฐบล็อก ขอบคุณที่ได้มีโอกาสให้ดิฉันได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ยังขึ้นไปได้อีกเขาบอกว่าทางนี้ โอเค เดี๋ยวพอสกล้องหวันแล้วกันเรื่อย